สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptzy เรามาดู 10 อันดับประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตเร็วที่สุดในโลกกัน มีประเทศไทยด้วยนะ ไม่ธรรมดา สำหรับวันนี้การวัดค่าความเร็วอินเทอร์เน็ต เรารวบรวมมาจากเว็บไซต์วัดความเร็วอินเทอร์เน็ตชื่อดังอย่าง speedtest.net ซึ่งได้รวบรวมข้อมูลการทดสอบอินเทอร์เน็ตบ้านที่เป็น broadband Internet หรือแบบสายแลนสายเคเบิลที่เราใช้อยู่นั่นเอง โดยทาง Speedtest ได้แปลผลความเร็วเฉลี่ยของอินเทอร์เน็ตแต่ละประเทศ จากการที่ประชาชนอย่างเราๆเข้าไปทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตให้เราได้เห็นกันสำหรับประเทศไทยอยู่ไหนลองเดากันดูนะ หากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อันดับที่ 10 โรมาเนีย โรมาเนียเป็นที่รู้จักในด้านโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์ชั้นสูง ประเทศนี้มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก พร้อมกับการเข้าถึงบรอดแบนด์ใยแก้วนำแสงอย่างกว้างขวาง โรมาเนียได้ลงทุนอย่างมากในการขยายเครือข่ายบรอดแบนด์เพื่อให้มั่นใจในการเชื่อมต่อที่เชื่อถือได้และรวดเร็วทั้งประเทศ โดยโรมาเนียมีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 174.26 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ได้ภายในเวลา 7 นาที 39 วินาที อันดับที่ 9 สเปน สเปนมีโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์ที่พัฒนาอย่างดี พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่หลากหลาย บรอดแบนด์ใยแก้วนำแสงเป็นที่แพร่หลายในเมืองใหญ่ๆ ให้การเชื่อมต่อความเร็วสูง พื้นที่ชนบทมักจะให้บริการโดย DSL หรือเทคโนโลยีไร้สาย สเปนได้พยายามปรับปรุงการเข้าถึงบรอดแบนด์และปรับปรุงคุณภาพอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคที่ด้อยโอกาส โดยสเปนมีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 175.96 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ภายในเวลา 7 นาที 34 วินาที อันดับที่ 8 เดนมาร์ก เดนมาร์กมีโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์ที่ดี พร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ใช้งานได้อย่างกว้างขวาง ประเทศเดนมาร์กได้ลงทุนอย่างมากในการขยายเครือข่ายใยแก้วนำแสง เพื่อให้มั่นใจว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วและเชื่อถือได้ทั่วประเทศ เดนมาร์กอยู่ในอันดับที่สูงอย่างต่อเนื่องในด้านความเร็วและความปลอดภัยของบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต โดยเดนมาร์กมีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 199.94 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ภายในเวลา 6 นาที 40 วินาที อันดับที่ 7 สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกามีขอบเขตบรอดแบนด์ที่หลากหลาย แม้ว่าในพื้นที่ในเมืองโดยทั่วไปจะสามารถเข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านไฟเบอร์ออปติกและเคเบิล แต่พื้นที่ชนบทมักเผชิญกับความท้าทายในแง่ของการเชื่อมต่อ โดยปัจจุบันมีความพยายามดำเนินการติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในทุกพื้นที่ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางด้านดิจิทัล และขยายการเข้าถึงบรอดแบนด์ทั่วประเทศ โดยความคิดริเริ่มที่มุ่งเน้นไปกับการใช้เครือข่ายไฟเบอร์ออปติกและการปรับปรุงการเชื่อมต่อไร้สายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้สหรัฐอเมริกาเริ่มไต่เต้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วในเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ต โดยสหรัฐอเมริกามีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 202.4 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ภายในเวลา 6 นาที 35 วินาทีเท่านั้น อันดับที่ 6 ประเทศไทย ประเทศไทยมีความก้าวหน้าอย่างมากในการขยายโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยให้ความสำคัญในการเพิ่มการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในราคาที่เหมาะสม หรือฟรีไปเลยในบางพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ชนบทและพื้นที่ด้อยโอกาส บรอดแบนด์ไฟเบอร์ออปติกหรือสายใยแก้วมีให้บริการในเมืองใหญ่ ในขณะที่ภูมิภาคอื่นๆ ให้บริการโดยผสมผสานเทคโนโลยี รวมไปถึงการเชื่อมต่อไร้สายและดาวเทียม โดยประเทศไทยมีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 204.26 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ภายในเวลา 6 นาที 31 วินาที อันดับที่ 5 ฮ่องกง ฮ่องกงมีโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างดี พร้อมด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ใช้งานได้อย่างกว้างขวาง ซึ่งฮ่องกงมีอัตราการใช้อินเทอร์เน็ตสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และมีผู้ให้บริการที่หลากหลาย ที่มีการเชื่อมต่อใยแก้วนำแสง ทำให้ตลาดมีการแข่งขันค่อนข้างสูง ทำให้ผู้บริการต้องพยายามพัฒนาความเร็วอินเทอร์เน็ตแข่งกันยิ่งขึ้นไปอีก นอกจากนี้ฮ่องกงยังเป็นที่รู้จักในด้านเครือข่ายบรอดแบนด์มือถือขั้นสูงอีกด้วย โดยฮ่องกงมีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 205.19 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ภายในเวลา 6 นาที 29 วินาที อันดับที่ 4 จีน จีนมีตลาดบรอดแบนด์ที่กว้างขวาง และเติบโตอย่างรวดเร็ว ประเทศนี้ได้ทุ่มเม็ดเงินในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งรวมถึงเครือข่ายใยแก้วนำแสง ประเทศจีนขึ้นชื่อในด้านบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ถึงแม้จะมีการแย่งกันใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอด เนื่องจากเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดในโลก แต่ความเร็วก็ยังไม่ drop ถือว่าไม่ธรรมดา โดยประเทศจีนมีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 215.8 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ภายในเวลา 6 นาที 10 วินาที อันดับที่ 3 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ทำการลงทุนครั้งใหญ่ในโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในใจกลางเมือง เช่น ดูไบและอาบูดาบี ประเทศนี้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตสูงที่สุดในตะวันออกกลาง โดยเน้นการเชื่อมต่อแบบไฟเบอร์ออปติก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังเป็นที่รู้จักในด้านเครือข่ายบรอดแบนด์มือถือที่ให้ความเร็วสูงอีกด้วย โดยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 216.78 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ภายในเวลา 6 นาที 9 วินาที อันดับที่ 2 ชิลี ชิลีมีความก้าวหน้าอย่างมากในการขยายโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และได้ดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อปรับปรุงการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและห่างไกล บรอดแบนด์ไฟเบอร์ออปติกมีให้บริการในเมืองใหญ่ ในขณะที่พื้นที่ชนบทให้บริการโดยผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีไฟเบอร์ไร้สายและดาวเทียม โดยชิลีมีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 22.49 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ภายในเวลา 5 นาที 59 วินาที อันดับที่ 1 สิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นที่รู้จักในด้านโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์ที่ก้าวหน้าและได้รับการพัฒนาอย่างสูง มีความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เร็วที่สุดในโลก พร้อมการเข้าถึงบรอดแบนด์ใยแก้วนำแสงอย่างกว้างขวางทั่วประเทศ สิงคโปร์ก็เป็นอีกประเทศที่ได้ทุ่มเม็ดเงินมหาศาลในการลงทุนโครงข่ายบรอดแบนด์ โดยถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยก็ว่าได้ ซึ่งทำให้ได้การเชื่อมต่อที่เชื่อถือได้ และมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ทั้งในเขตเมืองและชนบท โดยสิงคโปร์มีความเร็วอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยอยู่ที่ 242.01 เมกะบิต per second หรือโหลดข้อมูลขนาด 10 กิกะไบต์ได้ภายในเวลา 5 นาที 30 วินาทีเท่านั้น หากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรืออยากฟังเรื่องไหนบอกได้เลยนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรื่องต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ